อ่ะมื้อนี้จะลองมายกสะดุ้งมึงนะคะสระปลาอยู่บ้านนี่นะคะสระอยู่คอกงัวนี่ ยกสะดุ้งไอ้ปลาดุกปลาที่เลี้ยงไว้บ่ฮู้จะได้บ่เดี๋ยวเรามารอลุ้นกัน มันกำลังป้องแป้งป้องแป้งมาจักหน้อย รอเวลาสักนิดสระก็กว้างกว้างนะคะปลาดุกสระนี่ปลาดุกเยอะ ปล่อยเยอะมากก่อนที่แล้วนี่ซื้อมาตั้งแต่หกพันตัวอ่ะลองยกดูไหมชื่อได้กี่ตัวไหมได้กี่ตัวไหมเงาได้ปลาอะไรนะ <laughs> ปลาซิวน้อย <laughs> ไม่ได้สักตัว
มันกลัวมันลาบไปละ
เนี่ยมันกลัว เอาอ๋อไม่ได้เลย <laughs> แหวครับกินแหวนะครับ แต่ก่อนเอาตะเอาตะกร้าตักเอาก็ได้เด้ซุมื้อนี้เฮ็ดจังไดก็บ่ได้หว่านแหก็บ่ได้ใส่หมองก็บ่ได้น้ำมันสูงค่ะน้ำลึกมาก ไปละบ่ได้ก็กลับละไปหากับข้าวอย่างอื่น <laughs> อ้าย